นี่คือความแตกต่างในเรื่องของการนับวันในการติ๊ก Issue Retroactively ของ สอง ฟอร์มค่ะ ในเรื่องของการออก Issue Retroactively หรือว่าการออกฟอร์มย้อนหลังนะคะ ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของการออกฟอร์มย้อนหลังเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกความตกลง เพียงแต่ว่าวิธีการทำเครื่องหมายที่ว่าเราออกฟอร์มย้อนหลังไปกี่วันแล้วค่อยทำเครื่องหมายเนี่ยจะต่างกันเงื่อนไขแล้วแต่ความตกลงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะมาแยกให้ฟังของฟอร์ม RCEP กับฟอร์ม E นะคะ เพราะว่ามันมีข้อต่างกันอยู่ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของฟอร์ม E เนี่ยเราจะเริ่มทำการติ๊ก issue เนี่ยหลังจาก สาม วันที่เรือออกไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรือออกวันที่หนึ่งนะคะ คุณนับวันที่เรือออกเป็นวันที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าวันที่สอง วันที่สาม ยังไม่ได้ออกฟอร์มเนี่ยโอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคุณไปออกฟอร์มเป็นวันที่สี่ปุ๊บ วันที่สี่ คุณจะต้องทำการติ๊ก issue retroactively เพราะว่าอันนี้คุณออกฟอร์มหลังจากที่เรือออกไปแล้วนับเป็น สี่ วันนะคะ เริ่มทำการติ๊ก issue retroactive ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นฟอร์ม RCEP นะคะจะต่างกันที่วิธีการนับวัน ฟอร์ม RCEP เนี่ยจะลดเรื่องการนับวันออก โดยที่บอกว่าถ้าคุณมีการออกฟอร์มหลังจากที่เรือออกไปแล้ว หนึ่ง วันเป็นต้นไป คุณสามารถติ๊ก issue retroactively ได้เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรือออกวันที่หนึ่งเหมือนกัน ถ้าคุณวันที่สองนะคะมีการไปออกฟอร์ม RCEP คุณจะต้องติ๊ก issue retroactively ที่ฟอร์ม RCEP ตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปนะคะ นี่คือความแตกต่างในเรื่องของการนับวันในการติ๊ก issue retroactively ของสองฟอร์มค่ะถ้าท่านใดมีคอมเมนต์หรือคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะคะ ทางสมาคมจะรวบรวมประเด็นต่างๆ แล้วก็จัดทำคลิปเพิ่มเติมให้ค่ะ